ตอนที่เจ็ด เห็นคนที่เพิ่งทำสัญญาสงบศึกกันได้ไม่กี่ชั่วโมงลุกพรวดพราดวิ่งตัดสนามหญ้าหน้าบ้านไปยังรถที่เพิ่งวิ่งเข้ามาจอดลงหน้าบ้านหลุยก็ได้แต่ส่ายหน้าไปมา แต่ถึงอย่างนั้นรอยยิ้มก็ยังมีอยู่เต็มหน้าเมื่อคิดถึงช่วงเวลาดีๆตลอดบ่ายยันค่ำที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แม้จะถูกกัดถูกจิกถูกเสียงใสแหวใส่เป็นระยะ แต่สำหรับเขามันคือความสุข ถึงตอนนี้เขาชักจะเชื่อแล้วที่คนพูดว่าในยามที่คนเรามีความสุขเวลามักจะผ่านไปเร็วเสมอ เขายังคิดไม่ออกเลยว่าถ้ากลับบ้านไปแล้วเขาจะคิดถึงยายแมวเหมียวจอมพยศแค่ไหน หรือว่าเขาจะหาทางเอาตัวเธอไปเรียนที่อังกฤษกับเขา กล่อมอาคริสไม่น่าจะยากเพราะฝ่ายนั้นไว้ใจเขาและแม่ของเขาอยู่แล้ว แต่กับเจ้าตัวนี้สิจะทำยังไง ทำไมมีเต็นท์ด้วยล่ะ คนอยากเอาใจสาวหันไปมองตามสายตาของคนทักแล้วก็ยิ้ม คนจับตามองก็เลยแทรกขึ้นก่อนด้วยความหมั่นไส้เล็กๆก็คนดีของอาคริสนะสิคะหลุยเหรอ ค่ะ ไม่บอกอาคริสไปล่ะว่าเพราะคิตตี้นั่นแหละ ว่าไงคนสวย คุณอาหันมาถามหลานสาวหลุบสายตาลงมองมือที่ยังเกาะอยู่กับแขนของพรหมพรแต่ก็ไม่ได้พูดว่าอะไร เคสแค่เปรยออกมาเล่นๆเท่านั้นเอง เพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนที่พ่อแม่อยู่ด้วย เธอก็เลยเผลอเล่าให้เขาฟังว่าถ้ามีเวลาสามคนพ่อแม่ลูกจะจัดปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัว แล้วก็เอาเต็นท์ออกมากางนอนดูดาวที่สนามหญ้าหน้าบ้านเป็นประจำใครจะไปคิดว่าพอเสร็จจากงานในครัวเขาจะเข้าไปรื้อเต็นท์หลังใหญ่ในห้องเก็บของมาปัดฝุ่น แล้วก็จัดการกางเสร็จสรรพ และมันก็ทำให้เธออดทึ่งไม่ได้เพราะไม่คิดว่าเขาจะกางเต็นท์เป็นแถมยังทำได้คล่องแคล่วไม่แพ้การทำอาหารอีกด้วย ถ้าพูดเล่นทำไมยอมให้ผมเอาเต็นท์ออกมากางล่ะ ตกลงว่าคืนนี้จะนอนเต็นท์กัน คิรากรรีบสรุปก่อนที่ความขัดแย้งจะเกิด ครับ ทั้งหมดนี่เหรอ ถูกต้องแล้วครับ พรหมพรหันไปมองเต็นท์บ้างเมื่อได้ยินหนุ่มน้อยคนดังยืนยันและสาวน้อยข้างตัวไม่ปฏิเสธ พี่แพรว่าไงครับ ตามใจค่ะ สายตาของเด็กสาวทำให้พรหมพรปฏิเสธไม่ลงแม้ว่าเจ้าตัวจะบอกว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของหลุยแต่เธอรู้ว่าถ้าขวัญคีรีไม่เห็นด้วยหรือไม่ให้ความร่วมมือหลุยก็ไม่มีทางทำอะไรได้ ตกลงว่าคืนนี้นอนเต็นท์กัน แล้วพ่อครัวทำอะไรกินวันนี้ ซี่โครงบาร์บีคิวหมูซอสแอปเปิลกับซุปไก่บรอกโคลีแล้วก็สลัดผักครับ ที่อังกฤษพ่อของเขาเปิดร้านอาหารและท่านก็ทำอาหารเก่งมากอาหารพวกนี้มันจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขา และพ่อของเขาก็บอกว่า เพราะฝีมือทำอาหารนี่แหละ ที่ทำให้แม่ติดใจและยอมตกลงปรงใจด้วย หวังว่ามันจะใช้ได้กับยายแมวเหมียวของเขานะ แล้วหลานสาวของอาได้ช่วยอะไรหลุยบ้างหรือเปล่า คุณอาหันไปสัพยอกหลานสาวเพราะขวัญคีรีไม่ได้เลือดแม่มาเลยทั้งที่มีแม่เป็นเชฟ อาคริสไม่รู้อะไรคิตตี้ช่วยผมตั้งหลายอย่างหลุยออกรับแทนแต่ก็ทำให้คนทำอาหารไม่เป็นดีใจได้ชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น ก่อนจะค้อนขอบขอบให้กับประโยคต่อมาของคนช่างกระเซาเย้าแย่ ถ้าไม่ได้คิตตี้ช่วยชิมอาหารคงไม่ออกมาอร่อยและน่ากินขนาดนี้หรอกครับ พูดขนาดนี้ไม่ชิมคงไม่ได้แล้ว คุณอารับมุกให้หลานสาวตวัดค้อนอีกระลอก ถ้าอย่างนั้นผมว่าอาคริสกับพี่แพรรีบไปอาบน้ำก่อนดีไหมครับเดี๋ยวผมกับคิตตี้อุ่นอาหารรอ เอางั้นเหรอ ครับ งั้นรอสิบนาที พี่แพรเสร็จไหมครับ ค่ะ อาเอาฟรุตฟองดูของโปรดยายเคสมาด้วยรายนี้เขาชอบช็อกโกแลตเป็นชีวิตจิตใจ ลุยจัดการด้วยนะ ประโยคนั้นเป็นการบอกให้ทำพอๆกับบอกให้รู้และอีกฝ่ายก็บันทึกเอาไว้ในหัวเรียบร้อย ครับ คล้อยหลังสองหนุ่มสาวหลุยก็จัดการอุ่นอาหารอย่างคล่องแคล่วโดยมีผู้ช่วยหน้าใสยืนเอาใจช่วยและคอยส่งจานให้อยู่ข้างๆ ผมถามอะไรคิตตี้หน่อยสิ ถามอะไร ผมว่าอาคริสกับพี่แพรสนิทสนมกันเป็นพิเศษ คิตตี้เห็นด้วยกับผมไหม หมายความว่ายังไง สายตาคนถามขุ่นครึ่งขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินคำถาม ก็ เผื่อสองคนจะคิดอะไรกัน เขาเชื่อว่าขวัญคีรีก็เห็นเหมือนที่เขาเห็นเพียงแต่ไม่อยากยอมรับเท่านั้นเอง ช่วยพูดให้มันเคลียร์ได้ไหม ผมคิดว่าอาคริสรู้สึกกับพี่แพร เหมือนที่ผมรู้สึกกับคิตตี้ ขวัญคีรีหลีตามองใบหน้าหล่อเหลาคมเข้มของคู่สนทนา หงุดหงิดกับความท่ามากของอีกฝ่ายพอๆกับสงสัยใคร่รู้ในใจ อยากจะถามพอๆกับกลัวคำตอบที่จะได้รับ ไม่อยากรู้หรอว่าอาคริสคิดยังไงกับพี่แพร ไม่ ขวัญคีรีปฏิเสธไม่เสียเวลาคิด ยังไงพี่แพรก็รักฉัน พูดฉันอีกแล้ว ตอนทำสัญญาสงบศึกกันเธอรับปากว่าจะแทนชื่อตัวเองเวลาพูดกับเขาหลังจากทนลูกตื้อของเขาไม่ไหว ก็นายชอบหาเรื่องนี่ ผมหาเรื่องที่ไหน คิตตี้นั่นแหละไม่อยากยอมรับความจริง ขวัญคีรีเม้มปากแน่น จ้องคนวุ่นวายกับบาร์บีคิวบนเตาเขม็ง ลุยเองก็รับรู้แล้วก็ตัดสินใจวางมือจากงานตรงหน้าชั่วคราวเพื่อหันมาหาคนยืนหน้าง้ำอยู่ไม่ห่าง นอกจากจะไม่กล้ายอมรับความจริงแล้ว คิตตี้ยังดื้อมากรู้ไหม ทั้งดื้อทั้งพยศเอาแต่ใจก็ที่หนึ่ง นิสัยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแถมทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง เสียงก็ดังเวลาตะโกนใส่ผมทีแก้วหูผมแทบขาดเนี่ย แต่ผมก็ยังทนได้ หรือจะเป็นเพราะผมเป็นลูกคนเดียวแล้วก็ไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับผม เพราะคนที่อยู่แวดล้อมตัวเขาล้วนแต่เอาใจเขาทั้งนั้น ผมก็เลยชอบที่คิตตี้แหวใส่ ไม่ใช่สิ ผมชอบทุกอย่างที่เป็นคิตตี้นั่นแหละ มันแปลกไหมล่ะ และเขาก็ไม่ควรจะเขินด้วยแต่เขาก็รู้สึกไปแล้ว หนุ่มน้อยยกมือขึ้นลูบท้ายทอยด้วยท่าทีเก้อกระดาก ยิ้มเจือนๆใส่ดวงตากลมโตที่กำลังจ้องเขาไม่กระพริบตา จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ มองผมมากๆผมก็เขินเป็นเหมือนกันนะ นายจะบอกว่า อาคริสชอบพี่แพรเหรอ ลุยส่ายหน้าน้อยๆเพราะมันไม่ใช่คำพูดที่เขาอยากได้ยินและคาดว่าจะได้ยินสักนิด ผมกำลังบอกว่าผมชอบคิตตี้อยู่นะ ให้เธอโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงยังดีกว่าทำหน้างงๆเหมือนไม่รู้ไม่ชี้แบบนี้ ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว แล้วไม่คิดจะพูดหรือว่ารู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ ผมไม่เคยบอกชอบใครมาก่อนเลยนะ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะพอรู้ว่านายชอบ เออ เคส สายตาตัดพ้อปนดุของอีกฝ่ายทำให้คำแทนตัวถูกเปลี่ยนโดยที่เจ้าตัวก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไม จะให้กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจหรือไง ก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น แค่บอกผมหน่อยก็ได้ว่ารู้สึกยังไง รู้สึกยังไงเหรอ นั่นสิ เธอรู้สึกยังไงกับเขา คิตตี้ไม่ชอบผมสักนิดเลยเหรอ เมื่อไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากอีกฝ่าย หนุ่มน้อยก็เลยตีหน้าเศร้าเอ่ยถามต่อ นายก็นิสัยดี ใช้ได้ อัธยาศัยดี แล้วก็ ทำอาหารอร่อย ผมไม่อยากได้คำชม ผมอยากรู้ว่าคิตตี้ชอบผมสักนิดบ้างไหม แล้วก็ห้ามตอบว่าชอบในฐานะเพื่อน เพราะผมไม่ได้คิดกับคิตตี้แค่เพื่อน เธออายุสิบห้า เพื่อนที่โรงเรียนบางคนก็มีเพื่อนชายคุยด้วย และเธอก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กวัยรุ่น แต่กับคนตรงหน้า เธอไม่คิดว่าเขาจะจริงจังขนาดนี้ เคสรักพี่แพร คำตอบนั้นไม่ได้ทำให้หลุยตกใจแต่อย่างใด ผมก็ไม่ได้บอกให้คิตตี้เลิกรักพี่แพรมารักผมนี่ คิตตี้ก็รักพี่แพรต่อไป แต่ขอให้ชอบผมก็พอ นายเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆของผมเขามีแฟนกันหมดแล้วนะ ทั้งกลุ่มเหลือผมคนเดียวที่ไม่มีคนคุยด้วย คิตตี้ไม่สงสารผมบ้างหรอ ก็คุยด้วยอยู่นี้ไง แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เธอก็ไม่ปฏิเสธหรอกว่า เขาก็เป็นคนที่น่าคบหาคนหนึ่ง แต่น่าคบก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะรักชอบเขาเกินเพื่อน ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ ตอนที่ผมกลับไปแล้ว ผมโทรหาคิตตี้ได้ไหม รับปากได้ไหมว่าจะรับโทรศัพท์ผมทุกครั้งที่ผมโทรหา ก็ได้ ขวัญคีรีตอบรับให้เรื่องจบๆไป เพราะไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างที่พูดจริงๆ แต่เด็กสาวหารู้ไหมว่านั่นเป็นคำพูดที่จะผูกติดเธอกับเขาเอาไว้ด้วยกันตลอดไป ถ้าผมกลับไปแล้ว หวังว่าคิตตี้จะไม่ลืมที่รับปากผมนะ ปากบอกย้ำ มือจัดการกับบาร์บีคิวบนเตาต่ออย่างคล่องแคล่ว รู้แล้ว จำเอาไว้ด้วยว่าผมรู้สึกยังไงกับคิตตี้ รู้แล้ว อุ๊ย ลุยหัวเราะถูกใจกับท่าทางที่คนน่ารักเผลอแสดงออกมา ผมถือว่าคิตตี้รับปากแล้วนะ แล้วผมก็จะถามคิตตี้ทุกวันจนกว่าจะได้คำตอบ เชื่อเธอว่ากลับไปสองวันนายก็ลืมแล้ว ถึงท่าทางเขาจะดูจริงจัง แต่เธอไม่คิดหรอกว่าเขาจะทำได้ตามที่พูด เพราะสังคมที่เขาอยู่ และสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขา เอื้อให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวตนและแปรเปลี่ยนได้ง่ายมาก พูดแบบนี้แสดงว่าคิตตี้ยังไม่รู้จักผมดีพอ แต่ก็อย่างว่าแหละ คิตตี้เพิ่งรู้จักผม เอาไว้ให้เรารู้จักกันมากกว่านี้ คิตตี้ก็จะรู้เองว่าผมเป็นคนยังไง แล้วเรื่องอาคริสกับพี่แพร ขวัญคีรีวกกลับมาหาเรื่องที่เขาเกริ่นไว้ในตอนแรก นายคิดแบบนั้นจริงๆหรอ หมายถึงสองคนชอบกัน ขวัญคีรีพยักหน้าบอกว่าเขาเข้าใจถูก ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คนรู้ดียังแทงกัก เพื่อจะดูท่าทีและปฏิกิริยาของเด็กสาว แต่ก็ไม่แน่หรอก บางทีผมอาจจะเอาความรู้สึกของผมที่มีต่อคิตตี้มาเปลี่ยนมาตรฐานก็ได้ ตกลงไว้ยังไงกันแน่ เดี๋ยวบอกใช่เดี๋ยวบอกไม่ใช่ คนสับสนนะรู้หรือเปล่า คำพูดซื่อๆไม่เก็บอาการ และไม่ปิดบังความรู้สึกนั้น ลุยบอกกับตัวเองไม่ได้เลยว่าเขาควรจะรู้สึกยังไง คิตตี้รักพี่แพรจริงๆหรอ ผมไม่ได้หมายถึงรักแบบปลาบปลื้ม ชื่นชม สำหรับเขา มันไม่ใช่เรื่องแปลก หากขวัญคีรีจะชอบอีกฝ่าย แต่เขาอยากรู้ว่ามันเป็นแค่ความหลงไหลได้ปลื้มชั่วครั้งชั่วคราว หรือว่ามากกว่านั้น ก็พี่แพรดีกับเคสนี่ เวลาไม่มีใครพี่แพรก็จะคอยอยู่ด้วยตลอดเลย คิตตี้ตอบไม่ตรงคำถาม ไม่รู้สิ รู้แต่ว่ารักแหละ ห่วงด้วย ไม่อยากให้พี่แพรรักใคร อ๋อ ยกเว้นพี่พิซซี่ ใครคือพี่พิซซี่ พี่พิซซี่เป็นฝาแฝดของพี่แพร หลุยพยักหน้ารับรู้ แสดงว่าคิตตี้ก็รักพี่พิซซี่ด้วย ถึงได้ยอมให้พี่แพรรัก รักสิ พี่พิซซี่น่ารักออก แล้วคิตตี้รักอาคริสหรือเปล่า หนุ่มน้อยค่อยๆตะล่อม เพราะอยากจะเปลี่ยนใจสาว รักสิ นายนี่ถามอะไรแปลกๆ ไม่รักอาของตัวเองแล้วจะให้ไปรักใคร นั่นสิ คิตตี้รักพี่พิซซี่ ยอมให้พี่แพรรักพี่พิซซี่ได้ ก็แสดงว่าคิตตี้ยอมให้พี่แพรรักอาคริสได้เหมือนกัน เพราะคิตตี้รักอาคริส ผมพูดถูกไหม ขวัญคีรีพูดอะไรไม่ออกอยู่เป็นครู่ ขณะที่หลุยก็พอใจไม่น้อย ที่ไม่เห็นอาการโวยวายของคนตรงหน้า ถ้าสมมติว่าอาคริสกับพี่แพรชอบกันจริงๆ คนที่โชคดีที่สุดก็คือคิตตี้ เพราะคิตตี้จะได้อยู่กับคนที่คิตตี้รักถึงสองคน คิตตี้ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นหรอ เคท เคทไม่รู้ คิตตี้อาจจะกำลังสับสน แต่ผมก็อยากให้คิตตี้ลองเอาไปคิดดูนะ หลุยเตรียมยุติเรื่องเมื่อเห็นความสับสนในดวงตาคู่สวย แล้วถ้ามันเป็นจริง พี่แพรจะเลิกรักเคทหรือเปล่า ความอ้างว้างลังเลสับสนในแววตาทำให้หลุยอยากคว้าตัวอีกฝ่ายมากอดปลอบเป็นกำลัง แต่ว่าก็ทำไม่ได้อย่างที่ใจคิด คิตตี้รู้จักพี่แพรดีไม่ใช่หรอ คิตตี้คิดว่าพี่แพรจะทำแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ อาคริสกับพี่แพรมาโน่นแล้ว จะถามเลยไหม หลุยถามวัดใจ มันเสียงไม่น้อย แต่ก็อยากจะให้ขวัญคีรีรู้ใจตัวเองเร็วๆ ขวัญคีรีไม่ได้ถาม เมื่อทั้งสองมาถึง หากเด็กสาวใช้การจับตามมอง และคอยสังเกตเอา โดยมีสายตาของหลุยคอยจับจ้องอีกต่อ จนกระทั่งอาหารมื้อดึกผ่านพ้น และทุกคนเข้าไปนอนรวมกันในเต็นท์หลังใหญ่ ใบหน้ากลมกับรอยยิ้มแป้นแลนอันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเจ้าของ ที่กำลังชะเง้อชะแงะอยู่หน้าประตูครัวทำให้เชฟใหญ่ส่ายหน้าไปมาน้อยๆ ขณะที่คนอื่นๆยังคงวุ่นวายอยู่กับหน้าที่ของตัวเอง มีอะไรหรือเปล่ากระปุก คิรากรวางมือจากงานหันมาถาม มีลูกค้าอยากจะพบเชฟค่ะ ใคร เขาบอกชื่อหรือเปล่า เห็นบอกว่าชื่อคุณนาขวัญค่ะ แล้วเธอก็ถามหาน้องเคสด้วยนะคะ งั้นไปบอกว่าเดี๋ยวผมออกไป ค่ะ การที่ลูกค้ามาทานอาหารที่ร้าน แล้วเกิดติดใจในรสชาติของอาหาร แล้วอยากเจอหน้าเชฟถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทำไมกับรายนี้เขาถึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่ น้องสาวของข้าวมาทำอะไรที่นี่ คิรากรไม่ปล่อยให้ตัวเองสงสัยนาน ฝากงานกับเชฟโจเสร็จก็เดินออกจากครัวไปยังส่วนของร้านอาหาร โดยมีกระปุกเดินนำไปยังโต๊ะของคนมาขอพบ คุณคริส นาขวัญลุกขึ้นทักทายชายหนุ่ม ยิ้มแย้มอย่างที่คนเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี สวัสดีครับคุณนาขวัญ สวัสดีค่ะ แต่เรียกนาเฉยๆจะดีกว่าไหมคะ เราเองก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกัน ครับ เชิญนั่งครับ ชายหนุ่มผายมือเชิญตามมารยาท คุณนามาที่นี่ไม่ทราบว่ามาทานอาหารหรือว่ามีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ มาทานอาหารแล้วก็ตั้งใจมาเยี่ยมหลานค่ะ นาไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณคริสเป็นเชฟ เธอนึกว่าจะได้เห็นเขาในลุคของผู้บริหารร้านแทนพี่ชายมากกว่า แต่ไม่คิดว่าเขาจะมีอาชีพเดียวกับพี่สาวผู้ล่วงลับ ผมกับเขาเรียนทำอาหารมาด้วยกันครับ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าคุณคริสเป็นเพื่อนกับพี่ข้าวด้วยเหรอคะ ครับ คิรากรไม่ลงลึกในรายละเอียด แล้วนี่คุณนาได้สั่งอะไรหรือยังครับ ยังเลยค่ะ คุณคริสมีเมนูแนะนำไหมคะ ถ้าอย่างนั้นผมแนะนำเป็นโรสบีฟซอสครีมดีไหมครับคุณนารับประทานเนื้อหรือเปล่าครับ ทานได้ค่ะ สาวสวยตอบรับไม่เกี่ยงงอน เพิ่มสลัดนี้คอยอีกสักจานนะครับจานนี้เป็นสลัดแบบฝรั่งเศส แล้วก็เป็นเมนูโปรดของลูกค้าหลายคนเลยทีเดียว เชฟพูดขนาดนี้นาไม่สั่งมาทานก็คงไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แต่คงจะดีกว่านี้ถ้าคุณคริสให้เกียรติร่วมโต๊ะกับนา สาวสวยเดินหน้าอย่างไม่ยอมเสียเวลา ต้องขอโทษจริงๆครับตอนนี้ผมอยู่ในฐานะเชฟ มันคงจะดูไม่ดีนักหากมานั่งร่วมโต๊ะกับลูกค้า เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่านะครับ คิรากรไม่ทำลายน้ำใจเสียทีเดียว น่าเสียดายจังนะคะบรรยากาศดีๆแบบนี้ ถ้ามีคนทานด้วยก็คงจะดีกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะนาเข้าใจ นาขวัญฉลาดพอที่จะไม่ดึงดันแต่ก็ไม่ยอมปล่อยเลยตามเลย แต่ถ้าเป็นที่อื่นก็ได้ใช่ไหมคะ ครับ คิรากรตอบรับถนอมน้ำใจ นาถือว่าคุณคริสรับปากแล้วนะคะ หญิงสาวถือโอกาสมัดมือชก แล้วนี่น้องเคสยังไม่กลับจากโรงเรียนอีกเหรอคะ กลับมาตั้งแต่สามโมงแล้วครับแต่ขออนุญาตไปดูหนังกับเพื่อน นั่นไงครับพูดถึงก็มาพอดี ลมหายใจถูกระบายออกมาด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นโอกาสจะได้ปลีกตัว ขณะที่คนก้าวผ่านประตูเข้ามาชะงักเล็กน้อยเมื่อเห็นใบหน้าสวยเฉี่ยวของผู้เป็นน้าสาวหันมามอง ใครเหรอคิตตี้ คนเดินตามหลังมาติดๆพลอยชะงักไปด้วยก่อนจะยกมือตอบคีรากรเมื่ออีกฝ่ายส่งสัญญาณให้เดินไปหา นานา น้องสาวของแม่ เขาคงจะมาหาคิตตี้ ทำไมทำหน้าแบบนั้น ไม่ดีใจเหรอที่น้ามาหา ก็เขาไม่เคยมา ทำไมจู่ๆถึงมาที่นี่ หมายความว่ายังไง เปล่าไม่มีอะไร รู้ไหมว่าเวลาคิตตี้พูดว่าไม่มีอะไร มันจะต้องมีอะไรทุกที ท่าทางของเธอบอกว่ามันมีอะไรแน่แต่ขวัญคีรีไม่บอกเขาเท่านั้นเอง หรือว่าไม่ไว้ใจผม ไม่ใช่หรอก เรื่องมันไร้สาระน่ะไปเถอะอาคริสเรียกแล้ว ขวัญคีรีตัดบทแล้วก็เดินนำไปหาคุณอาที่โต๊ะ สวัสดีค่ะ สายตาของคนเป็นอาทำให้เด็กสาวจำต้องยกมือขึ้นไหว้น้าสาว นาขวัญลุกขึ้นมาสวมกอดหลานสาวแสดงออกว่ารักว่าคิดถึงเต็มที่ทั้งที่สายตาจับจ้องอยู่ที่หนุ่มน้อยคนดังด้วยความตะลึงปนประหลาดใจ หลานสาวของน้าในที่สุดเราก็ได้เจอกันอีกครั้งน้ามัวแต่ยุ่งๆก็เลยไม่ได้แวะมาสักที คนว่างงานพูดออกมาได้หน้าตาเฉย เป็นยังไงบ้างสบายดีนะ ค่ะ ด้วยความที่เคยถูกปฏิเสธและไม่เคยสนิทสนมคุ้นเคยทำให้ขวัญคีรีไม่รู้จะพูดอะไรและโดยพื้นนิสัยแล้วเด็กสาวก็ไม่ใช่คนที่จะเสแสร้งแกล้งทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึกได้ ท่าทีของหลานสาวจึงสร้างความไม่พอใจให้กับนาขวัญไม่น้อย แต่ก็จำต้องข่มใจไม่แสดงออกมา อย่าเคสมาแล้วผมต้องขอตัวไปทำอาหารก่อนนะครับ คิรากรถือโอกาสขอตัว เดี๋ยวสิคะคุณคริส ร่างสูงหมุนตัวกลับมาตามเสียงเรียกตั้งแต่ยังไม่ได้ออกก้าว จะไม่แนะนำหน่อยล่ะคะ คิรากรมองตามสายตาของคนพูดไปหยุดที่หนุ่มคนดัง ซึ่งช่วยเรียกลูกค้าเข้าร้านเนืองแน่นทุกวัน เพื่อนของยายเคเขาครับ ผมว่าให้เขาแนะนำจะดีกว่า ผมขอตัวไปทำอาหารให้คุณอาก่อนนะครับ คิรากรไม่ปล่อยให้หญิงสาวเรียกไว้เป็นครั้งที่สอง และไม่สนใจด้วยว่าทั้งสามคนจะมองตามแผ่นหลังกว้างด้วยสายตายังไง ว่ายังไงจ้าน้องเคส น้าเหมือนว่าคุ้นๆหน้าเขาอยู่นะ นาขวัญแทบจะเก็บความตื่นเต้นดีใจเอาไว้ไม่อยู่ แน่ใจแล้วว่าตัวเองจำคนไม่ผิด หลุยอาเธอร์สมิธตัวเป็นๆอยู่ตรงหน้าเธอ มันยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์ซะอีก ใครจะไปคิดว่าคนดังระดับโลกจะมาปรากฏตัวให้เห็นที่นี่ นี่หลุยค่ะ ตอนนี้เขามาอยู่ที่บ้าน แม่ของเขากับอาคริสรู้จักกันนะคะ หลุย นี่นานา ขวัญคีรีแนะนำสองคนให้รู้จักกัน หลังจากส่งค้อนตามหลังคุณอา ที่ชิ่งหนีเข้าครัวเอาตัวรอดคนเดียว ยินดีที่ได้รู้จักครับ หนุ่มน้อยยื่นมือออกไปให้อีกฝ่ายจับ อยากจะบอกว่ายิ่งกว่ายินดีที่ได้รู้จักอีกค่ะ ไม่นึกเลยว่าจะมีโอกาสได้เจอคนดังขนาดนี้ นาขวัญบอกไม่เก็บอาการ เออ ขอพี่กอดหน่อยนะคะ คนเพิ่งจะหัดเรียนภาษาไทย หันไปขอความช่วยเหลือจากคนข้างตัว ขวัญคีรีก็เลยต้องทำหน้าที่เป็นล่ามให้โดยปริยาย พอได้รู้ความต้องการของคนตรงหน้า ร่างสูงใหญ่เกินวัยก็เข้าสวมกอดอย่างสุภาพ มาอยู่ที่นี่นานแล้วล่ะคะ คำถามของอีกฝ่ายทำให้หลุยหันไปหาขวัญคีรีอีกครั้ง สองอาทิตย์แล้วครับ น้องเคสบอกหลุยให้น้าหน่อยสิ ว่าน้าอยากจะเชิญเขาทานข้าวด้วย น้องเคสด้วยนะ เคสขออนุญาตปฏิเสธนะคะ เพราะเคสยังไม่หิว แล้วเคสก็ต้องทำงานด้วย ทำงาน งานอะไร น้ำเสียงฉุนเฉียวเมื่อไม่ได้ดั่งใจออกมาด้วยความเผลอตัว แต่พอสายตาสองคู่พร้อมใจกันมอง คำแก้ตัวก็เลยตามออกมาติดๆ เออ คือ ร้านนี้เป็นร้านของพ่อแม่น้องเคส น้าไม่คิดว่าน้องเคสจะต้องลงมือทำอะไร หรือว่านาเข้าใจผิด นานาเข้าใจไม่ผิดหรอกค่ะ กลับจากโรงเรียนแล้วเคสจะต้องมาช่วยเสิร์ฟอาหารค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ช่วยงานที่ร้านเลย เพราะหลังจากวางกระเป๋านักเรียน ก็ถูกคนทำงานมาตั้งแต่เช้าดึงตัวไปดูหนังเป็นเพื่อนเขาซะก่อน นาไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าคุณคริสจะใช้หลานทำงานพวกนี้ เคสสมัครใจทำเองค่ะ ขวัญคีรีออกโรงปกป้องคุณอา แม้ว่าจุดเริ่มต้นของความคิดนี้จะมาจากผู้เป็นอา แต่ต่อมาเธอก็ทำด้วยความสมัครใจ และไม่ได้รู้สึกลำบากอะไรเลยกับงานตรงนี้ ตรงกันข้าม มันกลับทำให้เธอรู้สึกสนุกและเพลิดเพลิน โดยเฉพาะมีคนตัวใหญ่มาเป็นเพื่อนคู่หู คอยแกล้งคอยแหย่เธอได้ไม่เว้นแต่ละวัน จนมันกลายเป็นความเคยชินของเธอไปแล้ว แล้วหลุยล่ะ เพราะเป้าหมายหลักไม่ได้อยู่ที่หลานสาว นาขวัญก็เลยเลิกตื้อ นานาเชิญนายร่วมโต๊ะด้วย คิตตี้ล่ะ เคสจะไปทำงาน งั้นผมไปด้วย คนคอยตามติดบอกไม่เสียเวลาคิด ว่ายังไงน้องเคส คนรอคำตอบเอ่ยถามด้วยความหวังว่าจะได้ร่วมโต๊ะกับคนดัง หลุยเขาขอตัวนะคะ เขาจะไปช่วยเคสทำงาน งานเสิร์ฟเนี่ยนะ ค่ะ ปกติเขาก็จะมาช่วยที่ร้านทุกวันอยู่แล้ว ถ้าน้านายอยากจะทานอาหารกับเขา เอาไว้คราวหน้าก็ได้ค่ะ วันนี้เราสองคนเกเรมามากแล้ว เดี๋ยวอาคริสจะดูเอา ลูกค้ามาพอดี เคสขอตัวไปรับลูกค้าก่อนนะคะ อวดดีเหมือนแม่ไม่มีผิด นาขวัญเข็นเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่คนเดียว มองตามหลานสาวกับหนุ่มคนดังตาลุกวาว ก่อนจะนั่งกระแทกลงบนเก้าอี้อย่างอารมณ์เสีย แทบไม่รับรู้รสชาติอาหารที่พนักงานนำมาเสิร์ฟ ในขณะที่ขวัญคีรีกับหลุยก็ไม่ได้สนใจจะหันมามอง เพราะลูกค้าสูงวัยสองคนกำลังสร้างความปวดหัวให้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ร้านของเราเป็นร้านอาหารฝรั่ง ไม่มีอาหารที่คุณยายสั่งหรอกค่ะ เมนูอาหารจากปากหญิงชราทำให้ขวัญคีรีแทบจะยกมือขึ้นเกาหัว ขณะที่หลุยก็ได้แต่ยืนทำหน้าเหลอ ถือปากกาค้าง รอรับคำสั่งอีกต่อ สามเกลอแซงว่า สกุณาชมสวน มัสมั่นบัวหลวง น้ำพริกโจร อย่าว่าแต่หน้าตาอาหารเลย แค่ชื่อเธอยังไม่เคยได้ยิน แล้วเธอจะไปเอาจากไหนมาให้ แต่ฉันจะรับประทานอาหารที่ฉันสั่ง ที่นี่เป็นร้านอาหารไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ แต่ว่าเราขายอาหารฝรั่ง คุณยายลองสั่งอาหารฝรั่งมารับประทานดูไหมคะ ร้านของเรามีเมนูให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ฉันไม่เคยรับประทาน แล้วที่นี่ก็เป็นเมืองไทย ทำไมถึงไม่ขายอาหารไทย เจอลูกค้ามาไม้นี้ ขวัญคีรีก็ถึงกับอึ้ง ลูกค้าอยากจะได้อะไรเหรอคิตตี้ หลุยถามบ้าง หลังจากยืนงงกันอยู่พักใหญ่ เคทก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยได้ยิน ขวัญคีรีหันไปกระซิบ ก่อนจะหันกลับมาหาชายหญิงชาราอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงของลูกค้ากิตติมศักดิ์ ว่ายังไงแม่หนู ตกลงวันนี้ฉันจะได้รับประทานอาหารไหม แล้วพ่อหนุ่มนั่นมายืนทำหน้าเหลอหลาอะไรอยู่ตรงนี้ แม้จะฟังไม่ออก หากสายตาของอีกฝ่ายก็พอจะทำให้หลุยรู้ว่าฝ่ายนั้นหมายถึงตน พอไม่รู้จะตอบโต้ยังไง หนุ่มหล่อก็เลยเลือกที่จะส่งยิ้มไปผูกมิตรแทน ตกลงว่าฉันจะคุยกับใครรู้เรื่องไหมนี่ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าแม่แพรมาทำงานในที่แบบนี้ได้ยังไง แม้จะไม่มั่นใจในสิ่งที่ได้ยิน แต่ชื่อที่อีกฝ่ายเอ่ยออกมา ก็ทำให้ขวัญคีรีใจมาเป็นกอง คุณยายรู้จักกับพี่แพรด้วยเหรอคะ ใช่ ถ้าเป็นแม่แพรพรหมพรนะ ฉันเป็นย่าของเขาเอง คนตั้งใจจะมาหาหลานสาวมากกว่าจะมาทานอาหารยอมวางฟอร์มบอกก่อน พลเอกประยูรศักดิ์ก็เลยต้องก้มหน้าซ่อนยิ้มให้กับความท่ามากของภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณย่ารอสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูไปตามพี่แพรให้ค่ะ พอรู้สถานะของอีกฝ่ายขวัญคีรีก็เปลี่ยนมาเรียกย่าบ้าง จะดีเหรอตอนนี้เขาทำงานอยู่ไม่ใช่หรือ คุณหญิงสร้อยสะอางยังวางฟอร์ม ทำงานอยู่ค่ะแต่มาพบคุณย่าได้รอสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูไปบอกพี่แพรให้ จะไปไหนคิตตี้ จะไปตามพี่แพรนี่คุณย่าของพี่แพร เหรองั้นเดี๋ยวผมไปตามให้เองคิตตี้รออยู่นี่แหละหลุยบอกเสร็จก็หมุนตัวเดินจากไปทันที ไม่ถึงห้านาทีก็กลับมาพร้อมภูมิพร ซึ่งมองผู้สูงวัยทั้งสองอย่างไม่เชื่อสายตา ในขณะที่คุณหญิงสร้อยสะอางมองผ่านหลานสาวไปยังหนุ่มลูกครึ่งตัวโตที่เดินตามหลังมาติดๆแทบไม่กระพริบตา